เพราะวันนี้สหรัฐไม่ใช่สหรัฐแบบเมื่อก่อนแล้ว อิทธิพลของสหรัฐเสื่อมถอยจากเดิมไปมาก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ยุคใหม่การตลาดของไทยครับ วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี้ยอาจจะไม่มี TikTok ให้ใช้อีกต่อไปแล้วก็ได้นะครับ จากการเปิดเผยข้อมูลของเว็บไซต์ แอปอินเวนทีฟ ดอท คอม ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ คศ สองพันยี่สิบเอ็ด หรือปีที่แล้วนี่เอง TikTok คือแอปพลิเคชันที่ดาวน์โหลดอันดับที่หนึ่งของโลกครับ ในขณะเดียวกันนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับแอปพลิเคชันยอดฮิตของโลกอย่าง Instagram ใช้เวลาถึง หก ปีเพื่อจะมียอดการดาวน์โหลดเท่ากับ TikTok ที่ใช้เวลาเพียง สาม ปี และด้วยฟีเจอร์ที่เป็นวิดีโอสั้นๆ มีลูกเล่นอะไรต่างๆ มากมาย มีฟิลเตอร์ให้เล่น แล้วสามารถนำเสนอได้แบบไม่ต้องใช้เวลาตัดต่อนาน เป็นแหล่งที่สามารถเข้าไปหาความรู้ได้มากมายเลย ไม่ใช่เฉพาะความบันเทิงนะครับ แต่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา The Federal Communications Commission เรียกสั้นๆว่า เอฟ ซี ซี โดยนายแบรนแดนคาร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสามของคณะกรรมการ เอฟ ซี ซี ที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แต่งตั้งไว้ครับ ในสมัยที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ดำรงตำแหน่งอยู่ เราจะเห็นว่ามีการประกาศสงครามทางการค้าอย่างชัดเจนกับประเทศจีน ซึ่งหนึ่งในแอปพลิเคชันที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนั่นก็คือ TikTok แล้วก็เริ่มซาไปในสมัยประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบัน แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้ถูกยุติไปจากที่กรรมาธิการของ เอฟ ซี ซี ได้ยื่นเรื่องไปที่ Google และก็ Apple ให้ถอดแอปพลิเคชันของ TikTok ออกจากระบบ Play Store และ App Store งั้นต้องบอกว่าหาก TikTok ถูกถอดออกจากทั้ง App Store และ Play Store บอกว่าเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ที่จะไม่มีโอกาสเข้าถึงแอปพลิเคชัน TikTok ได้ ฟังดูแล้วน่าเป็นห่วงใช่ไหมครับ ว่าหากการแบนครั้งนี้ได้รับการตอบรับจาก Google และ Apple TikTok ก็ต้องม้วนเสือกลับบ้านแน่เลย แต่ความเป็นจริงแล้วนะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะถอด TikTok ออกจากการดาวน์โหลดทั้ง App Store และ Play Store เพราะว่ากระทบกระเทือนต่อผู้คนจำนวนมากที่ใช้งานอยู่ แม้ว่าทางรัฐบาลสหรัฐหรือคณะกรรมการ เอฟ ซี ซี จะอ้างว่ารัฐบาลจีนได้ใช้ TikTok ในการสอดแนมข้อมูลของคนอเมริกาก็ตามที หากเรื่องนี้ขึ้นสู่ศาลโลกหรือองค์กรการค้าโลก ผมก็เชื่อว่าสหรัฐไม่ชนะครับ เพราะวันนี้สหรัฐไม่ใช่สหรัฐแบบเมื่อก่อนแล้ว อิทธิพลของสหรัฐเสื่อมถอยจากเดิมไปมาก จากการที่ใช้อำนาจที่ไม่เป็นธรรมไม่ยุติธรรมในหลาย ๆ ครั้ง ข้อเสียหนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับประเทศสหรัฐนั่นก็คือ ความเชื่อถือ เพราะว่าในอนาคตประเทศต่างๆที่คิดจะทำการค้ากับสหรัฐหรือทำธุรกิจในสหรัฐอเมริกาก็ต้องระแวงนะครับว่าวันดีคืนดีไม่รู้ว่าสหรัฐอเมริกาจะลุกขึ้นมาสร้างแสดงความไม่พอใจหรือหาเหตุผลอะไรมากลั่นแกล้งต่างๆนานาทำให้ธุรกิจเขาเกิดความเสียหาย สิ่งนี้จะทำให้สหรัฐสูญเสียมากกว่าที่จะทำให้ TikTok สูญเสียอีกครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การที่ไปแบน TikTok ออกจากทั้ง App Store และ Play Store จะเป็นตัวกระตุ้นให้แอปพลิเคชันสำหรับการดาวน์โหลดที่ไม่ใช่ทั้ง App Store และ Play Store เติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งแพลตฟอร์มดาวน์โหลดใหม่เนี้ยก็จะมีจุดขายในเรื่องของที่ไม่ต้องไปกลัวว่าจะถูกกลั่นแกล้งจากสหรัฐอเมริกาหรือไม่ในอนาคต หลายๆแอปพลิเคชันที่ดาวน์โหลดผ่านแพลตฟอร์มของทั้ง App Store และ Play Store ผมมั่นใจว่าแอปพลิเคชันต่างๆเหล่านี้จะเข้าไปใช้บริการแพลตฟอร์มการดาวน์โหลดที่เติบโตขึ้นมาเพื่อจะแข่งกับ App Store และ Play Store ต่อไป และจะเติบโตได้แบบก้าวกระโดดด้วย งานนี้ไม่ใช่เรื่องที่สหรัฐจะได้เปรียบเลยครับ มีแต่เสียเปรียบเพียงแต่ระยะแรกเท่านั้นเองที่จะทำให้เกิดความเสียหายกับ ByteDance ที่เป็นต้นสังกัดของ TikTok แต่เมื่อเขาปรับตัวได้แล้วนะครับ ผู้ที่จะเสียหายมากกว่านั่นคือสหรัฐอเมริกา จากเศรษฐกิจที่ถดถอยอยู่แล้ว ก็ถดถอยลงไปอีก เพราะว่าการทำตัวเป็นอันธพาลใช้เหตุผลนั่นเหตุผลนี่มากลั่นแกล้งคู่แข่ง ไม่สามารถใช้ได้แบบในอดีตอีกต่อไปแล้ว และนี่ก็คือบทเรียนของการใช้อำนาจโดยไม่คำนึงถึงความเหมาะสมถูกต้องและยุติธรรม นอกจากท่านจะติดตามข้อมูลข่าวสารผ่าน YouTube ได้แล้วนะครับ ท่านยังสามารถติดตามได้ตามช่องทางเหล่านี้ครับ เพื่อไม่ให้ท่านพลาดข้อมูลที่มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆ อย่าลืมกด Subscribe ที่ตรงมุมล่างจอด้านขวาของท่านไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะเมื่อเวลามีคลิปใหม่ๆ ระบบจะแจ้งเตือนให้ท่านทราบทุกๆครั้ง สำหรับวันนี้ผมสรายุทธพุทธรักษา ยุคใหม่การตลาดของไทย Modernization Marketing สวัสดีครับ